C Capacitor หรือ Cap Start ที่ถูกใส่อยู่ในพัดลมหรือปั๊มน้ำทำหน้าที่อะไร โดยในคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอเรียกว่า Cap Start นะครับ ซึ่ง Cap Start มีหน้าที่หลักก็คือการสตาร์ทมอเตอร์ โดยทั่วไปจะใช้กับมอเตอร์ที่มีแรงบิดสูง เช่น มอเตอร์ปั๊มน้ำหรือพัดลม โดยการใช้งาน Cap Start จะช่วยเพิ่มแรงบิดช่วงต้นของมอเตอร์ ทำให้มอเตอร์สตาร์ทและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสถียรกว่าการสตาร์ทแบบไม่มี cap start นะครับ อีกทั้งยังช่วยลดกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านเข้ามายังตัวมอเตอร์ได้อีกด้วย หากเราไม่ใช้ตัว cap start นั้น จะทำให้มอเตอร์ไม่สามารถสตาร์ทได้ หรือใช้เวลาในการสตาร์ทนานขึ้น หากต้องการทำให้มอเตอร์หมุน อาจจะต้องใช้มือช่วยหมุนเพื่อให้มอเตอร์สามารถเริ่มการทำงานได้ อีกอย่างการไม่ใช้ cap start อาจทำให้มีการใช้กระแสไฟฟ้าสูงขึ้นในขณะการสตาร์ท ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อตัวมอเตอร์ได้นะครับ ดังนั้นการใช้ cap start จึงเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยที่สุดนะครับ ซึ่งเราสามารถคำนวณหาค่าตัวเก็บประจุหรือ cap start ได้ด้วยตนเอง โดยใช้สูตร C เท่ากับ แปดจุดหก คูณ I หารด้วย V คูณ F คูณ K โดย C ก็คือค่าความจุของ cap start ที่เราต้องการหา แปดจุดหก คือค่าคงที่ที่ใช้ในการแปลงหน่วยของตัวเก็บประจุ จากฟาราดเป็นไมโครฟาราด โดย หนึ่ง ฟาราดจะเท่ากับ หนึ่ง ล้านไมโครฟาราดนะครับ หรือ สิบ ยกกำลังลบหก I คือกระแสไฟฟ้าหน่วยเป็นแอมป์ที่ตัวพัดลมหรือปั๊มน้ำกินกระแสนะครับ V คือค่าแรงดันไฟฟ้าที่จ่ายเข้ามา ถ้าเป็นไฟบ้านก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ F คือความถี่ของกระแสไฟฟ้า ซึ่งไฟบ้านของเรานั้นก็คือ ห้าสิบ เฮิรตซ์ K คือค่าเฉพาะของตัวเก็บประจุ หรือ cap start ที่ผู้ผลิตได้ระบุไว้นะครับ ซึ่งถ้าหากไม่รู้เราสามารถใช้ค่าหนึ่งแทนได้นะครับ โดยเราสามารถดูข้อมูลเฉพาะเหล่านี้ได้ที่ตัวพัดลม หรือสลากด้านใต้ตัวพัดลมหรือด้านหลังนะครับ เขาก็จะระบุว่าพัดลมตัวนั้นใช้แรงดันกินกระแสหรือใช้กำลังวัตต์เท่าไหร่นะครับ โดยเราสามารถนำมาเข้าสูตรได้ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ พัดลมฮาตาริขนาด สิบหก นิ้ว ที่มีแรงดันไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ที่ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ กินกระแสที่ ศูนย์จุดสองสาม แอมป์ สามารถนำไปเข้าสูตรคำนวณ โดย C เท่ากับ แปด จุดหก คูณ ศูนย์จุดสองสาม หารด้วย สองร้อยยี่สิบ คูณ ห้าสิบ คูณ หนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่งจุดเก้าเจ็ดแปด หารด้วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ โดยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้า ฟาราด ซึ่งเราสามารถแปลงฟาราดให้เป็นไมโครฟาราด โดยการนำไปคูณกับ สิบ ยกกำลังลบหก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ไมโครฟาราดนะครับ ซึ่งค่า หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ไมโครฟาราด เราสามารถนำไปใช้ในการเลือกหาค่า cap start ที่เหมาะสมได้ ซึ่งอาจจะเป็นค่า หนึ่งจุดแปด ไมโคร หรือ สอง ไมโครก็ได้นะครับ ที่มีความใกล้เคียงกัน ก็จะเป็นการเลือก cap start ที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ตัวอย่างถัดมาจะเป็นพัดลมขนาด สิบสอง นิ้ว ซึ่งมีแรงดันไฟเข้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ กินกระแสที่ ศูนย์จุดสองห้า แอมป์ เมื่อเรานำไปเข้าสูตรก็จะได้ แปดจุดหก คูณ ศูนย์จุดสองห้า แอมป์ ส่วนด้วย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ คูณ ห้าสิบ เฮิรตซ์ คูณ หนึ่ง เท่ากับ สองจุดหนึ่งห้า หาร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ผลลัพธ์ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าห้า ฟาราด แปลงเป็นไมโครฟาราด นำไปคูณกับ สิบ ยกกำลังลบหก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่งจุดเก้าห้า ไมโครฟาราดนะครับ ซึ่งค่า C หรือ cap start ของเราที่ใกล้เคียงที่สุด ก็จะเป็นค่า สอง ไมโครฟาราดนะครับ ถัดมาเป็นตัวอย่างสุดท้ายเป็นปั๊มน้ำ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ กินกำลังวัตต์ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ ซึ่งที่ตัวสลากหากเขาไม่ได้ระบุ เราสามารถแปลงกำลังไฟฟ้าหรือวัตต์ของเราเนี่ยให้กลายเป็นกระแสไฟฟ้าหน่วยแอมป์ได้โดยนำวัตต์ไปหารกับไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อย หาร สองร้อยยี่สิบ จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า แอมป์นะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปเข้าสูตรคำนวณต่อโดย แปดจุดหก คูณ ศูนย์จุดสี่ห้า แอมป์ หารด้วย สองร้อยยี่สิบ คูณ ห้าสิบ คูณ หนึ่ง เท่ากับ สามจุดแปดเจ็ด หาร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามห้า ฟาราด แปลงเป็นไมโครฟาราดก็คือ สามจุดห้า ไมโครฟาราดนะครับ ซึ่งค่า สามจุดห้า ไมโครฟาราดตรงเนี้ยก็จะเป็นค่าที่พอดีเป๊ะกับตัวเก็บประจุที่เราสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะครับ